นี่คือตำอย่างนี้ครับ
ตำเส้นใหญ่
มาแล้วนะครับ
ฮะสวัสดีค่ะ มื้อนี้ตำเส้นใหญ่ให้กินให้เบิ่ง กินอ้างกัน
ผู้ใดบ่มีเส้นให้มากินตำเส้น
แม่นผู้ใดสิโอ้ยเนาะ
ผู้ใดเสียเส้นก็มากินตำเส้น
ผู้ใดบ่เสียเส้นก็มากินตำเส้นจะได้เสียเส้นนะ
กินเส้นอย่าให้เสียนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเสียเส้น
เสียเส้นน่ะดีอยู่แต่เส้นเสียอันตรายเด้อ
นี่นะครับคือเริ่มจะน้ำยั่วน้ำลายแล้ว
อันนี้ต้มแล้วจ้ะ
ตำเส้น
ตำในเพื่อได้กินจะได้เสียเส้น
ตำเส้น คนที่เสียเส้นก็เขาจะมาบำรุงเส้นด้วย
โอ้ยมะนาวดาวลืม
เอาเผ็ดเผ็ดโคตรเผ็ดโคตรเปรี้ยว
อันนี้แหละเสียเส้นกับแมนนี่
อือหืออะไร ดูสิ เผ็ดสุดๆเอาไว้หน่อยคนส่องก็ได้ นี่ การส่องอย่าเอียงสิคะ หนาวเร็ว
มันแข็งนะ นี่นี่นี่
ๆแข็งเดี๋ยวก็ซอยเด็ดไปอีก นี่มันแค่ผสมนะดาว
ทำเหมือนเนาะอันนั้นน้ำมันละลายนะ
เดี๋ยวน้ำมันกระไรเตี๋ย
น้ำมันละลาย
อื้อหือเผ็ดแห้งเลย น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้วชิมกันชิมกัน โอ้ยขอโทษด้วย
กินน้ำเนี้ย
เผ็ด แซ่บเผ็ด
จัดเป็นนาง
บ่มีอย่างแซ่บกว่านี้อีกแล้วในโลกนี้ เลยแม่จานสีขาวใหญ่ๆนะ เอาใส่เลยเทใส่เลย ใจเย็นๆเอากินเลย น้ำลายไหล ระวัง โอ้หน่าเผ็ดเนี่ย ตำเบิ้งแซ่บ กินจังซี่เอาเนาะ โอ้
ปลาได้ถือพอลง
เผ็ดที่ขาดไม่ได้คืออันนี้
ตอนนี้คือเขามีเส้นแล้ว จะทำอะไรก็ง่ายขึ้นถ้ามีเส้น แต่อย่าให้เสียเส้น
เอาเนาะ ไปดาวช้อนมาดิ ช้อนช่ำมา
นี่ไหม
หอมสุดๆกระเทียมบ่แม่นกระเทียมเจียวเด้ออันนี้เขาเรียกว่าหอมแดง หอมแดงเขาซอยมา ทอดให้มันกรอบ
เอิบไหม
เออมา
อันยังไม่ได้กินแค่เดียวก่อน
<laughs> เอิบ <laughs> เอิบครั้งแรก
แบบยังเนี่ย
แซ่บอีหลี
สุดยอด
แซ่บหลายก็เอิบแห้ง
โดนพ่อไหม
เสิร์ฟหน่อยเอิบหน่อย
มันเผ็ดแห้งมันแซ่บเลย เอิบแห้งมาได้
เอิบแล้วเอาเส้นออกดังน้ำเลย
โอ้ยเนาะ
ย่อยยำยำ
พอจะเห็นภาพเลย อันนี้คือว่าไง อันนี้ก็คืออาหารผู้เฒ่าอีกแล้วได้บอกไปว่ามากกันเลยผู้เฒ่าแขวเพิ่นบ่ดีนะตอนนั้นสิแหละ
กินเข้าไป
เส้นมะฮุ่งมันแข็ง สุดยอด
เบิ่งจังหนึ่งคือ
โอ้ยน่ะอาหารผู้เฒ่าอาหารผู้เฒ่าเอาไว้นะ
แหละ
ตั้งใจกินนะนี่เนาะ
ข้างนอกข้างนอก
ตั้งใจแกะ
เผ็ด
เอาขากล้องตั้งมาแล้ว
ไม่
แล้วก็อดใจไว้ก่อน
บ่กินก็มีแนวสิกินอ่างหมู่เจ้าอยู่บัดนี้ สิหาบักยมมาตำก่อน
จังใดก็บ่ทันเพราะข่อยได้แซ่บก่อน
กินก็กินเข้าไปบ่งึดนำได้อเดี๋ยวนี้กินอันนี้ คือขี้มูกดิแม่
โอ้ยเนาะ
กำลังแซ่บไหม เบิ่งซ้ายกับเบิ่งซ้ายถึงกัน
หลบกัน มันสิจิ้มตา เดี๋ยวไปน้องมาแล้ว
เอิบ
จริงๆแล้วมันใส่มือน่ะแซ่บเด้อ
เอิบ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 
สุดยอด บ้านเฮาก็ว่าเส้นใหญ่บ้านพุ่นก็ว่าเส้นข้าวเปียก
อยู่พี่ห้องเส้นใหญ่บ่
ข้าวเปียกกับข้าวเปียกนำกันนะข้าวแห้งกับข้าวแห้งนำกันนะ ขี้มูกกับขี้มูกนำกัน
ผู้เฒ่าก็คือผู้เฒ่านำกันเนาะอ๋อ
ขี้มูกคือขี้มูก
โอ้ยน่ะ
คิดสภาพ
<laughs>
เอามากูเด็กน้อยตอน
เป็นเส้นเล็มเลออกมานั่น
มันแม่นไข่ขี้มูกได้เนี่ยก็ฮ้องว่าไส้เดือนได้เนี่ย
มันแม่นไส้เดือน <laughs> ขี้กระตึก
อืม
ขี้มูกก็ว่าแห้งแล้ว
หัวแปะๆเนาะ ขาวๆหมุนไปหมุนมา โอ้ย บ่สนนี่ของกิน เดี๋ยวมันก็ตายแล้วแหละ
โตก็ซ้ำกันอีก
ดิ้นแนวๆอยู่เว้ยเนาะ นกเขาตัวนี้มันได้กินกาแฟบ่ คือขันดูแท้ กลัว
ใช่แล้ว
ลำบ่
เผ็ด
ลำเพิ่นเจริญใจบ่
ฟ้อนไหม ฟ้อนไหม
เออ
ต้องฟ้อนบ่
เออ ลำก็คือฟ้อนจ้ะ
พี่น้องไผมา
เดี๋ยวมื้อเก๋มากินนี่ สิเว้าให้มัน แต่อันกินเผ็ดบ่ได้หลายว่ากันนี่ ยางตายฟดออกโลด
โอ้ แซ่บก็แซ่บ เผ็ดก็เผ็ดนะ ผู้ใดมาหาเรื่องตอนนี้คือจะตายเลย ข้าน้อยตายเองนะ บ่แม่นคนอื่นตายเด้อ เพราะมันเผ็ดแฮง มันสู้บ่ไหวนะ มันต้องแล่นหนีนะ ต้นมะพร้าวก็ซื้อบ่อยู่
คิดว่าเขาตายเนาะ
บ่แล้ว เจ้าของสู้เขาบ่ได้ มันเผ็ดเนาะ มันมีแฮงเด้ แล่นหนีกันตั๊ว ย้านหยัง ผู้ใดจะตีก็ตีเลยนะ มาโลดแหละ กำเกิบแล่น เดี๋ยวเขาว่า ผู้ใดก็บ่ได้มา เมียบ่ได้ย้านเด้ ภาษาเมียซื้อขาแย่ก็แย่แม่ซั่นเนี่ย มาโลดนะซั่นน่ะ ฮะ เอา อาจจะเห็นหยังเตะเมียบ่ซั่น <laughs> กำเกิบแล่นซั่น
เอ๊บ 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 เอ๊บ
เผ็ด เซเว่นอยู่ไหนวะ ใส่ตู้เย็นไหม
เย็นเนาะ
เนี่ย
เซเว่น
เห็นแต่เมื่อคืนนะแม่บ่ใส่ตู้เย็น
เซเว่นมะนาว บ่แม่น แต่เมื่อวานนี่บุ่นกำลังแซ่บๆอยู่
บ่แม่นแบบแมงวันไปใส่ไข่เต็มหมดเลย
มาแค่ใส่ซะหมาเฮา อยู่ซื่อ อันนี้ตาแก้วตาคิ้วอยู่ โอ้ย แต่มาตัดรับเป็นเพชรเลย มึงกับกูกับปิวกันนะ จะดีกว่าเฮาไหม เฮาจะไม่ได้เฮาอยู่ในหัวเฮานอกหัว เอาแล้วพอแล้วอายเขา เผ็ดเนี่ยน้ำตาไหลหมดละ
นี่นะครับ
เผ็ดเลย
ตำกี่กระตึก
โอ้ยเนาะ
ตำกี่โมก
ซอสแซ่บเลยเนี่ย